เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม JaoKuma กับ Roblox ใน map Universal piece กับอัปเดต Explosive Explosion อะไรสักอย่างแหละ ก็คือ พลังของบาคุโกนั่นเอง อันดับแรกเลย จะต้องไปหาผลปีศาจ ผลระเบิดผลบอม5ผล เพื่อเอาไปให้บาคุโกเพื่อจะได้ ให้ quest เราโอเคฮะ พอได้ผลระเบิดมาครบ5ลูกแล้วนะฮะ ก็เอามาให้อาบาคุโกตรงนี้เลยฮะอยู่เกาะ ฮีโร่เกาะ เราจะอยู่ตรงใกล้กับมอนเนี่ยก็ตรงเนี้ย นี่ กดคุยไปครับแล้วก็จะให้เราไปทำ quest quest ก็อยู่ตรงนี้อยู่ที่เดิมนะ ฮะ จากการในแบทแมน100ตัวก็คือ พวกนี้แหละ พวกนี้100ตัว แล้วก็ช่วยคน15คนอันนี้เหมือนเดิมเลยแล้วก็กลุ่มคำสาป3กลุ่ม จัดการ เดกุสองรอบ แล้วก็อันนี้ แบ็คเพจสุดท้ายนี่จัดการ บอมเบอร์ ผู้ใช้ผลระเบิด ที่ก่อนแรกอะ100ตัว <laughs> นานสุดแล้วมั้ง เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับผม เอาเข้าจริงแล้ว จัดการไอ้บอมเบอร์100ตัว ก็ไม่ได้นานขนาดนั้น แป๊บแป๊บนี่ครบแล้ว100ตัวนี่ อันนี้เสร็จเกือบทุก quest เหลือแค่ช่วยคน9คน และตอนนี้เวลา33นาที รออีกตั้ง30นาที ไม่เจอกันใหม่ โอเคนะครับนี่ก็ใกล้แล้ว1ชั่วโมงแล้วโอเค ดูอยากทรงแล้วน่าจะไม่ เสร็จ ได้ต้องรออีกชั่วโมงนึง ยอมบี้มี1โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า รานั่งรอมาชั่วโมงหนึ่งอย่า ดี ไม่เอา เรียบร้อย <laughs> no นะ เปล่า Activate for ฮะ ไม่ทำไมข้อความมันขึ้นแล้วตอนที่ยังไม่ถึงชั่วโมง ฮะ แล้วไอคอนไม่ขึ้นด้วยนะ เอ้า ขึ้นละ โอเค ต้องการอีกแค่7คน หวังว่าจะพอนะฮะ แม่ เกาะเดิมเลยเกาะยอมบี้ อย่าหลุดเชียวนะ อยู่เกาะ ใหม่3คน 1 2 3 4 5 6 7 7เฮ้ ครบ อาเลน เอเลียนเอเลียน โบนโบน มี อยู่ชั้นโชว์ใช่ Mining มี ข้างหน้า ABC เลย กดดี ก็สุดท้าย3ตัวอยู่นู่น ก่อนนี้มีแค่2อีกหนึ่งอยู่ไหนวะน่ะ เหลืออยู่2ก็ โตเกียวกับ ไออีเวนต์อะ ก่อนไหนวะ อีเวนดูอีเวน นี่ไงเจอแล้ว โอเค เสร็จครบทุก quest แล้วไปส่ง quest ทีนี้ ก็จะได้มาแล้ว ฮะ เสียไปตั้ง3 ชั่วโมง พอชั่วโมงที่2มันหลุด โอเคส่ง ส่งอีก โอเคฮะ พอส่ง quest สดแล้วก็ ใช้อีก100 ล้านเยน กับ 50,000 เพชร ได้ มาแล้วไป review กันเลิศ ดีตัวแบบ สักสี่ skill Z ระเบิด ป่าม 2,100,000โอ้ skill ค่อนข้าง cooldown ไวนะ5ฮิตโอเคต่อไป skill F beam เฟมาลำแสงอะ ลำแสงที่คาดดวงตา3,200,000 cooldown ไวไวด้วย ส่วน C โอ้ เป็นอะไรอะคืออะไร แล้วพุ่งมั้ง damage อยู่ ที่2,900,000ไว V เดี๋ยวดู C อีกรอบนึงมันทำอะไรวะ พุ่งก็ ดูไม่รู้เรื่อง <laughs> V V V โอ้ มัน cutscene อย่างนี้นะ3,700,000โอ้ต่อไป skill B ครับผม 5
I'm going too fast! Ain't no stopping me!
อ๋อ เปี้ยงก็ให้ damage ที่ 9.3 ล้านโอ้โห ไม่เลว ดีตรงที่cooldown มันไวอะ Z Z Y X ก็ไว ส่วน C ทำอะไรพุ่งไปอะไรสักอย่าง V ก็ C ก็ยัง ส่วนใน ของไอ้บาคุโก สวมใส่อ่ะ accessory อ่ะยังไม่ได้นะตีไปแค่2ตัวเอง โอเคฮะ เดี๋ยวเราเอาไปสู้กับเดกุนะ สู้กับเดกุ จะได้ไหมไอ้ผ้าพันคอ มันชื่อว่าผ้าพันคอนะ อืม โอ้ ไม่ถึง เอาไป
I'm going too fast! Ain't no stopping me!
ผ้าพันคอของบาโฮโก 9% โอกาสไม่ออกของเรียกกูอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย นี่ จะได้ไหมนี่ก็ไม่รู้ นี่ นี่ ไป ลำแสงพิฆาตดวงตา นี่ โอเค ไม่ได้ โอเคฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยฮะ ส่วนใน RE7 จะพยายามแล้วกันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย เจอใหม่คลิปหน้าฮะ
I'm going too fast! Ain't no stopping me!